ทำไอเป็นสาวบ้านนอก คิดสิหลอกอย่ามาเด้อพี่ เฮ้ย เงินใครอะ
เงินใครก็ไม่รู้
ทำยังไงกันดีอะ
เราไปแจ้งครูไหม
โอเคไปกันเถอะ
ออนแบม
มายังไง
เห็นเงินเราไหมอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่ง เราเจออยู่ตรงนั้นหนึ่งร้อยบาท ใช่แน่ๆเลยเพราะเมื่อกี้เรามาซื้อน้ำ
หรือว่าจะเป็นเงินแพง
เขาก็ว่างั้น
นี่จ้ะ ขอบคุณนะ
ป้า ทำไอเป็นสาวบ้านนอก เที่ยงแล้วหิวน้ำจังเลยวันนี้กินอะไรดีนะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เอ้า ตังเราหายไปไหน เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้กินแล้วดิ หิวข้าวจัง ไม่รู้เราไปทำตังหล่นไว้ที่ไหน
น่าสงสารแพรวาจัง หรือเพราะเราเอาตังแพรวาไปนะ
แพรว่าไปกินข้าวกันไหม
เฮ้ยไปกินเลย พอดีเราทำตังหายไหนก็ไม่รู้เราไม่มีตังแล้วอ่ะ
หายเท่าไหร่หรอ
หนึ่งร้อยบาทอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราทำหายที่ไหนเหมือนกันตอนนี้ไม่มีแล้ว ไปกินกันเลย
หรือว่าจะเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราเจอแล้วเราเอาให้แพลว
ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเป็นเงินของใคร เราจะทำยังไงกันดีอะ
เราไปหาคุณครูกันเถอะ
โอเคไปกันเถอะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
มีเรื่องอะไรคะ
คือว่าพวกหนูไปเจอเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เจอที่ไหนคะ
ที่ทางเดินใต้ตึกค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้หนูเห็นแพลวแพลวเดินมาบอกว่าเงินนั้นเป็นของแพลวค่ะ พวกหนูไม่รู้พวกหนูเลยให้แพลวไปค่ะ ทีนี้พวกหนูไปเจอแพรวา
แพรวาทำหน้าเศร้ามากค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่มีเงินกินข้าวค่ะ
แพรวาบอกว่าทำเงินหายหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ้าวไปเรียกแพลวมาหาคุณครูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะคุณครู
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วอะไรล่ะคะ
คุณครูให้เพื่อนไปเรียกหนูมาพบค่ะ
ไม่มีนะคะ
อ๋อ นั่งก่อนนะคะลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูคะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
เรื่องอะไรคะ
คือหนูไปเอาเงินของแพรวามาค่ะ
หนูได้มาจากไหนคะ
หนูเห็นอ้นกับแบมเก็บได้ค่ะ แล้วหนูก็โกหกเพื่อนว่าเงินนี้เป็นของหนูค่ะ
แล้วทำไมถึงเอามาบอกคุณครูล่ะคะ
หนูรู้สึกสงสารแพรวาค่ะ หนูเห็นเพื่อนไม่ได้กินข้าวค่ะในช่วงพักเที่ยง
อืมหนูเห็นเพื่อนเดือดร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีแล้วแหละที่หนูกล้ายอมรับความจริง เอาเงินนี้ไปคืนแพรวานะคะ เพราะความซื่อสัตย์น่ะเป็นสมบัติของคนดีนะคะ
ค่ะ